สวัสดีค่ะทุกๆท่าน พบกับช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้เสนอ การปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกยังไงให้ถั่วฝักยาวงามโดยที่ไม่เป็นโรคนะคะ ทุกคนตัวนี้ กำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะทุกคน กำลังออกดอกค่ะ ปลูกไว้รับประทานเองค่ะทุกคน ดูถั่วฝักยาวของเรา ดูนะคะ ทำค้างด้วยไม้ไผ่ค่ะทุกคนวันนี้ ตัวนี้ปลูกไว้รับประทานเองนะคะ ปลูกในกระถางล้อรถของเรา ช่วงแรกๆในการปลูกเราได้ใส่ปุ๋ยยูเรีย เพื่อที่จะทำให้ถั่วของเราได้เจริญเติบโตเร็ว เพราะว่าปุ๋ยยูเรียจะมี เอ่อไนโตรเจนสูง ซึ่งทำให้พืชผักของเรางามนะคะ ทุกคนไม่เป็นโรคเลยสำเร็จมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจิ๋วแจ๋วจะพยายามที่จะ มาอัปเดตให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันถึงวิธีการปลูกถั่วในกระถางไม่ให้เป็นโรคนะคะ ทุกคนมาดูว่าเขาทำยังไงกัน วันนี้พาชมนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการบำรุงนะคะ ว่าเราฉีดฉีดอะไรในถั่วของเรานะคะ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ทุกคนคลิปต่อไปอาจจะดกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังออกดอกเนาะ กว่าจะมา ถ่ายให้พี่น้องของเราดูคงคงมีลูกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอดูผลงานของเรานะคะ ข้างบ้าน สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ทุกคนเราจะรดเฉพาะช่วงเช้าๆวันละหนึ่งครั้ง การปลูกพืชผักไว้รับประทานเองในในข้างบ้าน ปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะ ขอให้มีแดดส่อง แดดจะร่ำไรแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ อยู่ติดกับขอบบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูผลงาน เอ่อครั้งต่อไปนะคะ ทุกคนจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่จะมาอัปเดตให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ